สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในแบบฝึกหัดที่ 6.4 ค่ะ ในหน้าที่ 9 นะคะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าเติมตัวเลขและแสดงจำนวนค่ะ ในนี้นะคะจะมีไข่ไก่นะคะ ทั้งหมด 4 แผง 1 แผงจะมี 6 ลูก นักเรียนลองนับดูสิคะว่าเท่าไหร่ทั้งหมด 24 จริงไหม ในนี้นะคะเขาบอกว่ามีแผงไข่ทั้งหมด 4 แผงก็คือนี่แผงที่ 1 แผงที่ 2 แผงที่ 3 แผงที่ 4 นี่คือเลข 4 แล้วก็ใน 1 แผงมีกี่ลูกคะ 6 ลูก ก็คือนี่คือเลข 6 และเขาบอกว่าให้เอา4คูณ6เท่ากับ 24จริงไหม อันนี้โจทย์ข้อนี้เขาให้มาแล้ว4คูณ6เท่ากับ 24 นักเรียนคิดว่าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกไหมคะ วิธีการเช็คนะคะในการ ว่าคำตอบ 24 นี้ถูกต้องหรือเปล่า ให้ในโจทย์นะคะเขาจะให้ 24 ตั้งตรงนี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเอา 6 หาร ถ้า 6 หาร 24 ได้เท่ากับ 4 24 หาร 6 เท่ากับ 4 ตัวนี้ ถูกต้อง เหมือนกันเลยค่ะ ถ้า 24 หาร 4 ตัวไหนคะที่ขาดไปคือเลข 6 ตรงนี้ แสดงว่าถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในข้อนี้นะคะเขาบอกให้ดูแม่ไหนคะ แม่ 6 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรคูณแม่ 6 กัน ในสูตรคูณแม่ 6 นะคะ อะไรที่คูณกันแล้ว อะไรที่คูณกับ 6 แล้วได้ 24 อะไรคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 24 หาร 6 เท่ากับ 4 ถูกต้องไหม ถูกต้อง ข้อต่อไป 24 หาร 4 เท่ากับ 6 ถูกต้องไหม เดี๋ยวเรามาดูกันในแม่ที่ 4 อะไรที่คูณกันแล้วได้ 24 ดูเลยค่ะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 เขียน 6ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบ 24 นี้คือถูก นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ มันแค่สลับที่กันนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตดูดีๆ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยตัวนี้นะคะ 24 หาร 6 ก็ต้องเท่ากับ 4 หรือถ้าหาร 4 ก็ต้องเท่ากับ 6เรามาดูในข้อ 2 กันนะคะ เผื่อนักเรียนจะงง มีกะหรี่ปั๊บทั้งหมด5กล่อง ใน1กล่องมีกี่ชิ้นคะ9ชิ้นเนี่ยเขาบอกมาแล้ว คำตอบได้เท่าไหร่คะ54นักเรียนคิดว่าเขาจะเช็คคำตอบยังไงคะลูก ทำยังไงคะ เอาอะไร เอา54มาตั้งตรงนี้เลย เอ้ย45ค่ะขอโทษด้วย เอา45มาเขียนไว้ และ45หาร5เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกัน ปกติถ้า45หาร5ตรงนี้จะต้องเท่ากับเลขอะไรที่หายไปเลข9จริงหรือไม่นะคะในคำตอบนี้เดี๋ยวนักเรียนมาดูสูตรคูณพร้อมคุณครูค่ะดูในแม่5เลยนะคะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 15 5 9เท่าไหร่45แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น เลข9ตรงไหมนักเรียนลองโยงดูมีครบทุกตัวไหม ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในบรรทัดที่2นะคะเขาให้มาเพียงแค่เลข9เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่อะไรคะ49เหมือนกันเอ้ย45เหมือนกันอุ้ยคุณครูเป็นอะไรเนี่ยพูดแค่49 45เหมือนกันและเรามาลองดูกันนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรนักเรียนคิดว่าต้องเป็น5แต่เป็น5จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น45 9คูณอะไรได้45เรามาดูแม่9กันเลย9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเลข5ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง สำหรับความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะคุณครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า5คูณ9เท่ากับ45เพราะฉะนั้น45เนี่ยค่ะเกิดจากการคูณของ5กับ9เพราะฉะนั้นเวลานำมาหารนะคะนำ45มาหาร5ผลลัพธ์เนี่ยค่ะจะต้องเท่ากับ9ก็คืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้คูณกันอีกตัวหนึ่งที่เกิดจากการคูณนะคะ และถ้าเอา45มาหาร9คำตอบเนี่ยค่ะก็จะเท่ากับ5ก็คือตัวคูณเหมือนกันค่ะตัวคูณของ5กับ5คูณ9เนี่ยค่ะเท่ากับ45เพราะฉะนั้นนะคะการหารกับการคูณเนี่ยค่ะมีความสัมพันธ์กันคำตอบของการคูณ เมื่อนำมาหารจะได้คำตอบของอีกตัวหนึ่งที่เกิดจากการคูณเหมือนกันค่ะ ในข้อที่3นะคะคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะลูกนักเรียนลองดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ ข้อนี้คำตอบตรงนี้ไม่มีคำตอบตรงนี้ไม่มีแล้วต้องทำอย่างไรคะ8คูณ3เท่าไหร่ ง่ายนิดเดียวดูสูตรคูณได้เลยค่ะนักเรียน ความสัมพันธ์ในข้อนี้นะคะที่ครูจะบอกนักเรียนก็คือการหารสามารถสลับที่ได้ค่ะ จะเป็น45หาร5หรือ45หาร9คำตอบก็จะได้ ยังไงคะ ถ้า 45 หาร 5 ก็จะได้ 9 45 หาร 9 ก็จะได้ 5คำตอบก็จะได้สลับกันแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าการหารสามารถสลับที่ได้ค่ะลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ดูในข้อ 3 นะคะ8คูณ3เท่ากับเท่าไหร่เขียนตรงนี้ และหลังจากนั้นก็ใส่คำตอบ และมาลองเช็คดูว่าคำตอบนั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้าที่ 10 กันต่อเลยค่ะ นักเรียนขาในหน้าที่ 10 นะคะเขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในข้อนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ในข้อนี้เขาจะให้โจทย์มาแล้ว7คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ14 และ 14 เนี้ยเราลองมาเช็คดูซิว่าจริงหรือเปล่า โดยการที่ 14 หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่ เขียนลงไป 14 หาร 2 เท่ากับเท่าไหร่เขียนลงไปนะคะ และหลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูในข้อ 2 นิดนึงนะคะ ในข้อ 2 นี้เขาไม่ได้ให้ตรงนี้มา แต่นักเรียนคิดว่าตรงนี้คืออะไร ก็คือคำตอบจากตรงนี้นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ เขียนลงมานะคะ และหลังจากนั้นก็หารกันและได้คำตอบ ในหน้าที่ 10 นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ถ้ามีอะไรตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ